สวัสดีครับ ผม BlacXotic ในอาทิตย์ที่ผ่านมานั้น ผมได้มีโอกาสไปชมงานสัตว์แปลกงานหนึ่งมาครับ งานเล็กๆที่มีชื่อว่า แมงมุมและผองเพื่อน ในงานนั้นก็จะมีสัตว์ต่างๆหลายชนิดอยู่ ไม่ว่าจะเป็นแพะ แกะ ไก่ หมู แต่ไฮไลท์ของงานก็คงจะหนีไม่พ้นสัตว์ตัวไหนไปได้ ยกเว้นแต่ แมงมุมนั่นเองครับ แมงมุมในงานที่จัดแสดงนั้นมีจำนวนเยอะมากเลยครับ คนที่ไม่ได้เลี้ยงก็สามารถเข้ามาชมได้ ถือว่าสวยงามและน่าดูมากเลยทีเดียว แถมการไปงานนี้นั้นก็เป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ของผมด้วยครับ นั่นก็คือ การจับแมงมุมนั่นเอง พี่ๆในงานนั้นใจดีและเป็นกันเองมากเลยครับ สามารถแนะนำคนที่มาเข้าชมให้รู้จักแมงมุมและลักษณะนิสัยของเขาได้มากยิ่งขึ้น สุดท้ายนี้ขอจากกันด้วย footage ผมได้จับน้องโกลเด้นนีนะครับ
เนาะอย่างตัวนี้ไซส์ใหญ่จะประมาณห้านิ้วครึ่ง
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ BlacXotic แล้วเจอกันในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
ครับมันมันจะเป็นประมาณนี้หมดทุกตัวอยู่แล้ว แต่ว่าเอ่ออย่าง golden knee เนี่ยบางตัวนะส่วนน้อยผมอาจจะเคยเห็นตัวที่มันแบบนิสัยก้าวร้าวบ้างก็มี ครับ แต่ว่าส่วนน้อยนะส่วนน้อยมาก ผมเจอแมงมุม golden knee มาเป็นร้อยร้อยตัวไซส์เนี้ย ก็จะมีแค่สักประมาณหนึ่งหรือสองตัวอะไรเงี้ยที่มันจะแบบนิสัยแบบไม่ค่อยไม่ค่อยดีเนาะก็คือจะตะกะตะกะแล้วก็จะค่อนข้างดุเนาะ ครับ จะประมาณนี้ ครับ ก็นิสัยอย่างเงี้ยมันก็มีหลายตัวพาราก็พอจับได้นะพารา red and white เอ่อ vagrant อย่างเงี้ย เอ่อ Brazilian blue ใช่ curly hair ด้วย curly hair ก็จะนิ่ง คือ curly hair เนี่ยผมผมเลี้ยงมาหลายร้อยตัวมาก ผมยังไม่เคยเจอตัวไหนดูเลย คือผมว่าเปอร์เซ็นต์มันภาษีดีกว่าตัวนี้ด้วยซ้ำแล้ว curly hair มันมีนิการากัวมีฮอนดูรันเนาะตัวฮอนเอ่อฮอนดูรันจะตัวที่โชว์อยู่ในตู้ครับขนจะน้อยๆขนจะสีออกส้มๆ แต่ถ้าเกิดเป็นนิการากัวขนจะเยอะ แล้วขนจะขาวอย่างเงี้ยครับ ใช่ ก็เอ่อค่อนข้างเห็นได้ชัดนะ ผมว่าค่อนข้างเห็นได้ชัด แต่ว่าไซส์อย่างเงี้ยครับ ก็เท่ากัน เป็นไวไซส์พอๆกัน ครับผมลอง